สำหรับใครที่กำลังตามหาอาคารให้เช่า วันนี้ผมมีอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง เหมาะเป็นที่อยู่อาศัยหรือทำธุรกิจมาแนะนำ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ อาคารนี้ตั้งอยู่ที่ซอยรามอินทรา สิบห้า ถนนรามอินทรากิโลสอง อาคารพาณิชย์ สาม ชั้น หน้ากว้าง สี่ เมตร ลึก สิบแปด เมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง จอดรถในบ้าน ชั้นหนึ่ง พื้นปูด้วยแกรนิโต้ แข็งแรง ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์กว้างพอต่อการใช้งาน ประตูหน้าเป็นแบบสองชั้น มีประตูม้วนและประตูกระจก สามารถใช้งานได้ทั้งสองรูปแบบ เชิญมาชมกันต่อที่ชั้นสองครับ เป็นพื้นที่ห้องโถงกว้าง และมีห้องแยกเป็นสัดส่วนอีกหนึ่งห้องด้วย มีความโปร่งสบายทั้งสองส่วน ทั้งห้องโถงและห้องที่แยกครับผม ห้องแยกชั้นสองนี้มีขนาด สี่คูณสี่ เมตร หรือ สิบหก ตารางเมตร เหมาะเป็นห้องนอน หรือห้องทำงานก็ได้เช่นกัน ส่วนต่อมา มาต่อกันที่ชั้นสาม ชั้นสาม มีห้องแยกเป็นส่วนตัว โดยเป็นห้องนอนสองห้อง และห้องน้ำหนึ่งห้อง มีระเบียงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เหมาะอย่างยิ่งเป็นห้องพักผ่อนหรือทำงานอดิเรกใดๆ อย่างที่คุณต้องการ ระเบียงด้านหน้านี้จะเห็นวิวรถไฟฟ้า ภายในห้องชั้นสาม เป็นประตูเลื่อนกว้างกว่าระบบประตูแบบเปิดปิดธรรมดา ให้ความสะดวกในการเข้าออกสถานที่ใกล้เคียง สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู ห้างบิ๊กซี เซ็นทรัลรามอินทรา ตลาดลาดปลาเค้า สนามมวยลุมพินีรามอินทรา สนามกอล์ฟทบ และวัดพระศรีบางเขน โดยผมขอสรุปข้อมูลโดยย่อให้ทุกคนทราบอีกครั้งดังหน้าจอ ถ้าหากท่านใดสนใจต้องการเช่าอาคารพาณิชย์หลังนี้ สามารถติดต่อผมได้ทางเบอร์โทรและไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอได้ตลอดครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดถูกใจ จะได้พบกับคลิปแนะนำทรัพย์ที่ดีกันอีก สำหรับทุกคนที่มีทรัพย์ต้องการขาย แต่ไม่มีเวลาจัดการ มีงานประจำต้องทำ ให้เราเป็นผู้ช่วยดำเนินการขายให้ได้ สามารถติดต่อมาได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณอีกครั้งแล้วพบกันใหม่ครับ